Why you take my kantarell?
เอ้า
No.
โอ้ย งาม ผึ้งหวาน ดอกสุดท้ายพี่น้อง กลับบ้านแล้วจ้า อู้ ขายาวแท้วะ โอ้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สไตล์ไทเลยจ้า ฮัลโหลที่รัก
สวัสดีครับ
วันนี้อันเฮ็ดผัดก๋วยเตี๋ยว ผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวรอฝรั่งเข้าป่านำจ้า เพิ่นเห็นมีแนวกินเพิ่นเลยมานำ <laughs> เอามาฮอดป่าแล้วจ้ะ เดี๋ยวขึ้นไปหาเห็ดกัน ฝั่งพุ้นจ้ะ มาเบิ่งมาท่าลุ้นกันเนาะ มื้อนี้จะได้เห็ดได้หลายส่ำใด มื้อนี้อากาศครึ้ม เบิดมื้อบ่มีแดด บ่มีฝน แต่ว่าจะครึ้มทั้งวัน ต้องใส่สายตาส่องหาเห็ด ไปจ้ะ ไปรอลุ้นกันเลย เฮาพ้อเห็ดผึ้งดอกแรกอยู่ข้างทางแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังสิย่างข้ามไปฝั่งนั้น ได้เจอเห็ดผึ้งหวานดอกแรกจ้า โอ้ย งาม ไต่ดอกงาม ดู อันที่อยู่ในป่าข้างในนี่มันเฒ่าไปแล้ว ออกโดน พากันออกโดนเลย เฒ่าไปแล้ว ไปจ้า ไปต่อ เขาสิข้ามไปฝั่งนั้นจ้ะ อ๋อ พ้อเห็ดเหลืองแล้วจ้ะพี่น้อง อันนั้นย่างลัดขึ้นมาก็ได้มาบ่หลายปานใดจ้ะ เนี่ย ได้เห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่ง อันนั้นให้พ่อใหญ่ลาวเก็บ ลาวเห็นอยู่หม่องนั้น ก็เลยเอาถังให้ลาว ให้ลาวเก็บ <laughs> บังคับให้ลาวเก็บ หม่องนี้นั่นอาทิตย์ที่แล้ว นี่เฮาก็มาเก็บจ้ะ แต่ว่าคิดว่ามันเป็นชุดใหม่ เพราะว่าฝนตก ฝนตกหลาย ฝนตกหลายมื้อติดกันแล้ว มันก็เลยมีเห็ดขึ้นอีก นี่จ้า When you walk, you try to see.
What?
You try to see before you walk. Here I have many kantarell.
Big.
Big?
Big.
Oh, you good luck today. <laughs> สอนฝรั่งเก็บเห็ดพี่น้อง เพิ่นถามว่าเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิเก็บได้งาม This is the you lose.
Perfect.
Yeah.
Have more?
Yeah.
เออ โอเค I go. ตัดขาเห็ดพี่น้อง ฝรั่งว่าเห็นได้หลายเติบเลยที่ฝรั่งก็ได้
Oh.
When you
When I go up and down.
เออ Me too. You need to slow. And when you stand up, you need to stop walk short time. ไปจ้ะไปต่อจ้ะหลังเห็นเห็ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ How you can fly? Why?
I learned that when I find one, many under grass.
Oh. ฝรั่งได้หลายกว่าเฮาอีกพี่น้อง <laughs> โอ้ โอ้โอ้โอ้ big size.
How can I take? This one you have to take. It's you take that.
โอเค
Well, you can take all.
อ้าว Why?
Because you better.
นี่ and one more ที่รัก This นี่
Yeah.
You try.
You better to find to.
You try to find maybe have many and there you not see?
No.
อ่าโอ้เนี่ยอันนี้โอ้ยที่รัก Your foot. โอ้ยมันเป็นเหยียบเลยบ่พี่น้องเอ้ยบ่หันเหยียบบ่หันเหยียบ นี่แต่ว่าเน่าน้ำแล้วพี่น้องแฉะน้ำเกินไป เอา เพิ่นบ่เห็น เพิ่นหาเห็นแต่ว่าเพิ่นเอาขึ้นบ่ได้เพิ่นว่า เอ้าเอ้าอันนี้ก็เน่าแล้ว เละแล้ว
Someone take care before.
Huh?
Someone take care before.
Maybe me and other people. Because I come after they come. โอ้ ขึ้นอยู่ใต้หญ้าจังซี่ทำความสะอาดยากยากเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี้ก็นั่งปัดอยู่หน้า ลอย เออนี่โอ้ I not see. นี่ ดอกใหญ่ก็บ่เห็นเนาะตาบ่ดีให้ <laughs> วางให้เจ้าของดอกจ้า ไม่ได้วางให้ไผดอกจ้า พี่อีกพี่น้อง พี่อีกดอกหนึ่ง โอ้สองดอกสามดอก เออข้ามไปเอาฝั่งพี่ก่อน นี่ โอ้หลายดอกอยู่ ขายักเปื่อยน้ำไหม น้ำลายโพดไหม
Everywhere, huh?
เออ You see more? Do you can see more? พ่อใหญ่เราพาเคลียร์ก็สิเคลียร์คือเราเอ้า มันมีความคือความเราว่าอีหลีแล้วล่ะเคลียร์อ้อมๆก็มีอีหลีแล้วล่ะพี่น้อง เราว่า เคลียร์อ้อมๆ <laughs> เอ้ามีความเราอีหลีอะ เอ้าดอกหัก นี่จ้ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่หมูกัน จุดนั้นจ้ะจุดนั้นบ่ทันได้เก็บอยู่จุดแรกนะ ที่มีดเฝ้าไว้เฝ้าไว้อยู่ มุ้งนี้เก็บง่ายๆเพิ่นก็บ่เก็บเด้เพิ่นจงไว้ให้เก็บมุ้งนี้ โอ้ นี่ two three นี่ มัว นี่ โอ้ยเพิ่นเคลียร์จนดอกหักเบิดพี่น้องเอ้ย เออ มีอีกดอกหนึ่ง
No. Ah, bad.
ออกยากแค่ละดอกนี่นะ
Oh, what is it?
ฮะ
What is it?
<laughs> โอ้ เดี๋ยวตัดขาก่อนจ้าวันเนี้ย อึบ จ้ะ พ่นสเปรย์แล้วจ้ะ สเปรย์ไล่ยุง ขนาดมาอาทิตย์ที่แล้วนี่นึงยังมีดอกใหญ่ลอดหูลอดตาเฮาอยู่เนาะ พ่อใหญ่เราเห็นเห็ดอีกแล้ววะเรานั่งเคลียร์ <laughs> คนบ่เคยหาเห็ดก็มาหาเห็ดเป็นบ่เนี่ย <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง อยากมีใบหญ้ามาติดเอาอันสุดสุ่มแรกๆบ่ทันได้ตัดอยู่ได้ทีแรกๆไหม สุมดอกน้อย เอาจ้าไปต่อจ้าฝรั่งไปฮอดได้แล้วบุ บอกนี่เพิ่นยังลองเบิ่งเท่าหรอกข้างฝั่งนั่นบ้านได้เคยย่างอยู่ เห็ดผึ้งหวานอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ยทางดอกน้อยๆก็คือเท่าว่ะ เนาะดอกน้อยๆก็ยักเท่า อุ้ย
And this is not kantarell.
Yes. ขาหักค่ะพี่น้อง
You take mine!
What?
I find there and there and there.
Sorry. โอ้เห็ดผึ้งเน่าพี่น้อง น้อยๆอยู่ก็เน่า อุ้ย ว่าไงว่าเฮามาเก็บเห็ดลัดน้าเพิ่น ที่รัก Stensopp.
This?
No, big.
There.
Ah, yes.
And there?
Have some more.
This too?
Have some more.
Yeah.
Okay, I go to
No, I don't know if it's Stensopp, but
I finish there, I go. เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง แต่ว่าดอกนี้คือสิเท่าแล้วล่ะ เออนิ่มเลย โอ้ย อันนี้ก็บ่ประทับใจปานใด ทึกเจาะทึกแมงแล้วแมงก็หลาย เจ้าของก็หลาย ดอกก็นิ่มแล้วบ่เอาแล้วจ้ะ พ่อใหญ่เอิ้นเนาะจ้ะฝรั่งเอิ้นเฮาไปทางพุ่นเนาะเพิ่นว่าเพิ่นพ้อเห็ด หลาย ไปเบิ่งจ้ะ เอาไปเบิ่ง โอ้นี่จ้ะเพิ่นพ้อเห็ด กลุ่มหนึ่ง นี่ ดอกหนึ่ง
Why you take my kantarell?
เอ้า
No.
We should try to see, look around more.
Yeah.
Yeah. พออีกกลุ่มหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องป่านี้มัน เน้นแต่เห็ดเหลืองจ้ะ เพราะว่า เห็ดอัน ผึ้งหวานนั่น หามาบ่ทันหรอกมันเฒ่าเฒ่าเบิดแล้ว อยู่ป่าครอบๆข้างล่างนะจ้ะ เฒ่าเบิด มีแต่ดอกเน่าๆดอกน้อยๆก็พากันเน่า ขึ้นหลา บ่เข้าใจคือกันจ้ะว่าเป็นหยัง คือพากันเน่าเร็วแท้ มื้อนี้ก็เลยได้แค่ดอกเดียวอ๋อสองดอก ได้สองดอกจ้ะ นี่ จ้ะ มื้อนี้ดอกบ่ซุ่มน้ำโพดปั่น เมื่อวานนี้โอ้ย ฝนตกตลอดเนาะ มื้ออื่นฝนก็หยุดอีกก็อุ้ยสิดี ดีหลาย ไอ้ว่าจะข้ามไปป่าฝั่งนั้นมื้อนี้บ่ได้ไปแล้วล่ะจ้ะ มัน 3 โมงแล้วกว่าสิย่าง ไปก็4 โมง เข้าไปฮอดป่าย่างไปเรื่อยๆมันก็สิ4 โมงกว่า5 โมง ก็สิได้ออกมาแล้วเลยบ่เข้าไปแล้วจ้ะมื้อหน้าก่อน มื้อหน้าค่อยไปสำรวจใหม่ มื้อใดว่างๆก่อน จะไปตักผลไม้อีก3 มื้อ 3-4 มื้อเลยจ้ะ ค่อยสิได้ เข้าสำรวจป่าอีก แล้วยังมีอีกจุดหนึ่งจ้ะ บ่ทันได้ขึ้นไปเบิ่ง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งก่อนว่า เห็ดออกแล้วหรือยังมาส่องหลายเทื่อแล้วยังบ่ออกอยู่ไหม จุดหนึ่งอะจ้ะเคยเห็นไว้ เห็ดเริ่มแก่เริ่มเฒ่าหลายแล้ว เป็นเชื้อราหลาย มันฝนหลายโพดบ่ฮึ เลยพากันเป็นขึ้นรา โอเคจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ ไปต่อกันจ้ะ
Okay, cool.
เนาะ มื้อนี้ก็สิกลับบ้านกันแล้วจ้า หมดเวลาแล้ว ย่างอ้อมแล้ว เบิ่งอันนี้ผลงานฝรั่ง ขาบ่ได้ตัด <laughs> มีแต่ขี้หญ้าเด้อเหรอ ขี้หญ้าก็บ่ดึงออก Why you not take out? เนี่ย <laughs> สมชื่อ <laughs> สมชื่อว่าหญ้าอิหยังก็เก็บเอาเบิด
You need something to work with tonight.
<laughs> เออ เอาได้อยู่หรอกจ้ะ มื้อนี้ประมาณ 3 โล 3 โลกว่าๆ นี่ละมั้ง โอเคจ้า เพราะว่าจะเอากางเกงไปเปลี่ยนจ้า มื้อนี้นะ ก็เลยจะกลับละ ขอบคุณหลายๆ ที่ทุกคนเข้ามาติดตามคลิปเด้อจ้า มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อจ้า เดี๋ยวมีคลิปหน้ามาให้เบิ่งอีกจ้า สวัสดีค่ะทุกๆ คน สวัสดีค่ะ
I'm thirsty. Hard work today.
<laughs> สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดซอยกันจ้า เบิ่ง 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 เบิ่งเห็ด เห็ดมันปูจ้า เบิ่ง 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 พี่น้อง พี่ พี่จ้า มันจะดอกยังไง พุ้น พุ้น ลามเข้าไปพุ้นจ้ะ พุ้น ลามเข้าไปพุ้น ไปฮอดได้อีกบุ มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งหางพุ้นอยู่จ้ะ โอ้ย พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บเดี๋ยวก่อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาซอย มาเด้อพี่น้องเอ๋ย มาซอยกันเก็บจ้า ป๊าด จุดนี้เราก็เห็นเดี๋ยวนี้นะ ขึ้นย่างมาว่าจะไปหาอีกจุดหนึ่งจ้ะ จุดที่เคยมานำหาอีกจุดหนึ่ง จุดที่เคยเก็บ เลี้ยวมาฮัดเรื่องเต็มอยู่ ตาย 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 มีแต่ดอกใหญ่ๆ ปะเนี่ย เบิ่ง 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 พี่น้อง โอ้ย มันดอกใหญ่ มันก็เลยเลี้ยวเห็นง่ายเนาะ เมื่อกี้ให้ฝรั่งกลับไปก่อนแล้วจ้ะ เพิ่นเอากางเกงไปเปลี่ยน ให้เพิ่นไปคนเดียว ก็เลยย่างต่อ โอ้ย บ่พ้อ คุเอาเขาสิเต็มอีกแล้วบัดเนี่ย ถังเขานะ ไปเอาพี้อีกนะ นี่จ้ะ อันนี้ก็สองดอก เก็บกองไว้ กองไว้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บรวมกัน โพดโพแล้วเห็ดเหลือง ออกคักออกแน่ มาอาทิตย์ที่แล้วนี่บ่ได้ขึ้นมา ตรงนี้นะ คิดว่ามันบ่มีฝนนะ อาทิตย์ที่แล้วนี่นะ ก็เลยบ่ขึ้นมา คิดว่าคือสิบ่ออก บัดนี้ฝนมันหลายจ้ะ บัดนี้ฝนมันหลายก็เลยขึ้นมา นี่ ไปเอาข้างในนี่ โอ้ย อ๋อ ข้างในนี่เห็ดคนละตัวจ้ะพี่น้อง ข้างในนี่เป็นเห็ดนางไก่จ้ะ แม่นแต่ข้างนอกหั่น โอเคจ้ะ โอ้ย หลงเหลืออยู่หม่องใดอีกบ่พี่น้อง เหลียวเบิ่งซอยแด่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดจะหยิบไปเบิดบัดเนี่ย เอา แล้วอีกดอกหนึ่งหั่นเนาะ เอา ย้ายไปไว้ไกลๆ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวตัดขาก่อนเด้อพี่น้อง มันสิบ่แล้วจ้ะ มันสิค่ำ ขอตัดขาก่อนเด้อจ้า พอจุดที่เฮาตามหาแล้วจ้ะพี่น้อง มาส่องหลายเทื่อแล้วบ่ขึ้นจักเทื่อ มันแห้ง มันบ่มีน้ำ อันนี้มีน้ำแล้ว ฝนพอแล้ว เขาก็เลยขึ้นแล้วจ้ะ อุ้ย มันหยังล่ะ ตกใจเบิด เฉียด เฉียดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปเก็บฝั่งนั้นอีกอย่าง มีอีกจุดหนึ่ง นี่จ้ะ ดอนนี่นั่นเป็นดอนอันเห็ดหนังไก่เด้อพี่น้อง ว่าขึ้นหลายหลาย เป็นดงเลยจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้เอาละเห็ดหนังไก่นะ บ่มีเวลาเฮ็ดจ้ะ อุ้ย ดอกหักซ้ำ มาพ้อเห็ดแต่ยามอันแลงๆ เนาะ เฮ็ดให้ฟ้าวๆ เฮ้ย ถังเต็มแล้วเด้อพี่น้อง โอเคจ้า ตัดขา ตัดขา มันดอกใหญ่นะ มันก็เลยเต็มถังเร็ว ความสะอาดไปก็เท่านั้นแหละจ้ะ ลวกๆ มันเสร็จมันก็ไปติดกันคือเก่า เราต้องไปนั่งทำใจเย็นๆ เช็ดดีๆ พุ้นเนาะ บอกพ่อใหญ่กลับบ้านก่อนบ่ บ่ไปพร้อมเพิ่นเลยหรอก มันยังมีเห็ดอยู่แหม เสร็จแล้วจ้ะ นี่พี่น้อง ดอกผึ้งหวาน ดอกสุดท้ายพี่น้อง กลับบ้านแล้วจ้า อู้ ขายาวแท้วะ โอ้ ได้อยู่ดอก เอาไปอบ เห็ดผึ้งหวานดอกสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ไปแล้วจ้าพี่น้อง กลับบ้านเฮา กลับบ้านเรา ยังไงก็ฝากติดตามคลิปด้วยเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง วันนี้ก็แค่นี้ละจ้ะ สวัสดีค่ะ